เข้าร้านทุเรียนเลยใช่ไหมพี่ ต้องเข้าร้านทุเรียนก่อนเลยนะ กับข้าวนี่ยังไม่ได้ซื้อนะ ยังเลยนะ
เพิ่มให้สิบบาทนะนี่
อ๋อครับผม
อยากกินทุเรียนก็เลย
อ๋อ นี่นะฮะทำเพื่อเมียว่ากันเถอะ
ผิดหวังไหมซื้อไปผิดหวังไหมไม่ผิดหวัง
มาบ่อยไหมพี่ มาบ่อยไหมครับ
มาประจำ
มาประจำเลยนะ ครับผม
เมียใช้มาซื้อประจำนะ
โอ้โห ครับผม โชว์ เอฟ ซี หน่อยครับพี่ นี่ จัดไปให้เมียนะ เมียสั่งมาซื้อสุดยอดมากครับพี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดสะพานสี่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน ทุเรียนหมอนทองจันทบุรีนะครับผม ร้านป้าอุ๊กับลุงแมนนะครับผม เดี๋ยววันนี้ เรามาดูกันนะครับ ตอนนี้นะฮะ ลูกค้าลุมเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ลูกค้ากำลังเลิกงานนะฮะ ร้านนี้ก็รับสวัสดิการนะครับผมมสามสามเราชนะนะฮะ ตอนนี้มาแรงมากเลย ลูกค้าลุมนะครับตอนนี้
สแกนใหม่
ครับผม
ห้าร้อยเท่าไหร่ไม่สแกนเอง
มสามสามใช่ไหมครับชนะ
เออ
โอเค
วันนี้ที่ร้าน ทุเรียนลงมาเยอะเลยนะครับวันนี้นะฮะสวยๆเลยนะครับไซส์ประมาณอยู่ที่ สองกิโล นิดๆนะครับถึงสามกิโลนะฮะ ราคา วันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับโลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะฮะ
สามร้อยกว่าบาทใช่ไหม สามร้อยกว่าบาท
เอฟ ซี ขอจัดสามร้อยกว่าบาท พี่เสื้อขาวนะครับผม เอฟ ซี มากินบ่อยนะฮะ
ครับผม
มามาหนุนบ่อย ถึงเลิกงานมาก็แวะเข้าร้านทุเรียนเลยพี่เขาบอกมา
โลร้อยเจ็ดสิบเลยครับผม
เขาหาหา
โลเก้า
ดูเนื้อเลย
สามร้อยยี่สิบสามบาทผู้เดียวสนุกอันนี้สองร้อยกว่าบาท บอกคนละน้อย
อ่าเรียบร้อย
เรียบร้อยไปอีกหนึ่งชุดนะครับ
เดี๋ยวมา
อ่าไม่แต่พี่เอาเลยใช่ไหม
กำลังเลยนี่ลองนิ้วลองนิ้วลองนิ้วหน่อย กระดาษลองนิ้วหน่อยลองนิ้ว
ครับผม
จิ้มจิ้ม
จิ้มดูได้นะครับแต่ผ่านกระดาษนะครับลูกค้านี่นะฮะ เพื่อความสะอาดนะลูกช่วงนี้เรา safe safe นะครับช่วยกัน
แน่นอนแน่นอน เออไม่หวานไม่มันไม่ต้องเอาไป
เพิ่งเลิกงานมาก็ เข้าร้านทุเรียนเลยใช่ไหมพี่ ต้องเข้าร้านทุเรียนก่อนเลยนะกับข้าวนี่ยังไม่ได้ซื้อนะ
ยังเลย
ยังเลยนะ อ๋อครับผม
ต้องไปตลาด
ครับครับ
สามสองสาม
วันนี้คือรอมาทั้งวันแล้วใช่ไหม เพื่อสิ่งนี้นะ
เอฟ ซี ตัวจริง
เพิ่มให้สิบบาทแล้วนี่
อ๋อครับผม
เมียอยากกินทุเรียนก็เลยมาซื้อ
อ๋อนี่นะฮะทำเพื่อเมียว่ากันเถอะ
เอาลูกนี้เลยนะครับ
ผิดหวังไหมซื้อไปผิดหวังไหม ไม่ผิดหวัง
<laughs> มาบ่อยไหมพี่มาบ่อยไหมครับ
มาประจำครับ
มาประจำเลยนะ
วันนี้ไม่ผิดหวัง
ครับผม
เอฟ ซี วันนี้ เมียใช้มาซื้อประจำนะ
โอ้โหครับผม นี่เมียให้กินด้วยไหมครับเนี่ย
ครับผมเมียชอบครับ
เมียชอบนะ ได้ไปห้าพูนี่แบ่งเมียเท่าไหร่ครับเนี่ย
แบ่งหมดเลยครับ
แบ่งหมดเลย
กินแค่ลูกเดียว
แกะแกะแล้วนะครับผม
นี่คนรักเมียอย่างเงี้ยเสียสละเพื่อเมียครับ
รักเมียที่สุดเลย
ครับผม
กินลูกเดียว
ครับ
กินแค่ภูเดียว
นี่พี่ ผู้เดียวนะ
ที่เหลือให้เมียหมดเลย
ครับผม
อ๋อบอกคนสั่ง
วันนี้จัดหนึ่งลูกนะ
เราชนะ
มา
ของโปรดไง
ครับ
ชิมก่อนอร่อยไหม
หน้าทุเรียนเมียกินประจำ
เลยกินชิมหน้าร้านก็ยังดูในเลย
โอ้ครับผมแสดงว่า รอมาเถอะรอมานานแล้ว
ชิมหน้าร้านเนี่ยอะไร
ช่วงนี้ก็จัดบ่อยจัดประจำ
ใช่ใช่ครับ
อ่าครับผม เยี่ยมมากเลยพี่
เยอะเยอะ
คนรักเมีย
ถ้าไม่หวานมันนะพ่อค้าไปฟันได้นะจ๊ะ
มัน
อ๋อ
ถ้าไม่หวานมันเอาพ่อค้าไปฟันได้นะ
ไม่กล้าฟันหรอกทุเรียนเต็มร้าน
<laughs> สโลแกนทางร้านนะครับ เม็ดเขาจะรีบไปไหนนะลุงแมนบอก
ครับผมเดี๋ยวพี่กดยืนยันแล้วก็
เนื้อเหลืองดี
ทุเรียนสวยๆนะครับผมที่ร้านนี้ ขวัญใจชาวตลาดนัด
หนูแป๊บนึง
นิคมอ่าตลาดนัดสะพานสี่เลยนะครับ ร้านนี้ขายทุกวันเลยนะครับช่วงนี้ทุเรียน หมอนทองจันทบุรีนะฮะ
เดี๋ยวพี่
ร้านนี้
มันเจีย
เดี๋ยวรอ
แวะมาอุดหนุนได้เลยนะฮะ
เป็นมันเลยวันนี้
ปิ๊กปิ๊กรับของพี่หน่อย
ลูกนี้พี่สุดหล่อเขาบอกจัดไปให้เมีย เมียสั่งมาซื้อ
สามหรืออะไร
กินทุกวัน
รับทุกโครงการ หรือเงินสด ว่าผ่านบัญชีกันรับ
ของอะไรดี
วันนี้งานจากเงินสด วันนี้เราจะควักเงิน
ไปจัดไป สามสองสามเรียบร้อยครับผม
นี่ของพี่คนนี้พี่ตาขาว
เอของพี่เสื้อขาวสุดหล่อนะครับ ยกยกโชว์ เอฟ ซี หน่อยครับพี่
นิ้ว
ตรงไหนครับ
นี่
โป้งหน่อยนิ้วโป้งหน่อย
จัดไปให้เมียนะ
เยี่ยมเยี่ยม
เมียสั่งมาซื้อสุดยอดมากครับพี่
ของพี่เสื้อสีดำเอ้ยพี่เสื้อสีเทา
ได้นะ ไปแล้วครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่
โอเจ็ด
เนื้อเนื้อ
จ่ายเงินสด ไหน สแกนแล้ว
กรอบนอกนุ่มใน
ครับพี่ ไปหกร้อยเจ็ดสิบ ต่อไปลูกนี้อ่ะ
ติดโยนเจ็บ
เจ็บราคาแล้ว
ลุงแมนโดนลุมนะครับตอนนี้
ต่อไปเก้า
ปอกไม่ทันแล้วนะฮะ ปอกขายแทบไม่ทันลุงแมน เดี๋ยวพาดูใกล้ๆนะครับ
เราชนะ รับทุกโครงการครับยันโอนบัญชี เอาหมด
โอนก็ได้ครับโอนก็ได้
ยกเว้นเงินเซ็น
ยกเว้นเงินเซ็น
เซ็นก่อนจันหน้าเขาเอาใหม่
รับ รับทุกบัตรทุกโครงการ
ร้อยสาม
สี่สองห้า
ลูกมือนี่คือมาช่วยสแกนอย่างเดียวนะ
ครับสแกนอย่างเดียวเลย
เคาะเป็นไหม
ครับผม
เคาะก็ไม่เป็นนะ
ไม่ฟังไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลย
ก็เป็นแต่ฟังไม่รู้เรื่อง
เคาะเป็นแต่เคาะไม่รู้เรื่อง
อ่าเขาเป็นครับ โอโอเปอเรเตอร์ฟังอย่างเดียว
เหลือสามร้อยแปดสิบสองบาท เหมือนเพชรเดียวกันเลยใช่ปะ ใช่ค่ะกับหนูคืออยู่
อันนี้สแกนหรือเงินสดครับ
มันบรับสแกนห้าน่ะ คืนมันสุด รับค่ะรับค่ะมันว่าเดี๋ยวเงินใจ
สี่ร้อย
ไม่ได้รับค่ะ
ห้า
โคตรกวนเลย
ทุเรียนแก่จัด ภูสวยเม็ดลีบนะครับผมไม่รู้เขาจะรีบไปไหนนะลุงแมนบอก
ครับ จะรีบไปไหนจ้า
สองห้าแล้ว
วันนี้ลุงแมนลงเยอะเลยนะครับวันนี้ เอฟ ซี มาไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะไม่ไม่ผิดหวังนะครับ
หวังครับ
ได้กันทุกคนนะ
ไอ้ยิงช่วยโฆษณาหน่อยยืนทำอะไร
ถ้าดูถ้าดูยูแกะคนว่ะก็ชำนาญจริงอ่ะเราไม่ได้เลย
เละ
เออ
มีคนชมป้าอูบอกว่าดูป้าอูแก่ทุเรียนเพลินๆนะครับ
อ่า
ด้านนู้นก็จะเป็นป้าอูนะฮะ
จำได้ไรเนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบบาทครับผม
หายิ้ม
ปอกกันสองคนนะฮะปอกแทบไม่ทันเลยนะฮะ
อ่าโอเค
ต่อไปของใครครับ รูปไหนครับผมต่อไป
ไปหายิ้ม
เลขอะไรครับผม
ลูกไหนดีครับ ประมาณประมาณ
นะฮะสวยทุกลูกครับ
โลละร้อยเจ็ดสิบบาทเลยครับ
เมื่อกี้ประทับใจเลยเมื่อกี้ เอฟ ซี บอก เมียชัยมาซื้อ กินแทบทุกวันเมียชอบมาก
รับทุกโครงการครับผม
เอาแล้ว
สวยเลยครับเนื้อสวยเลย
ไม่ไม่ไม่แข็งมากเลย
ลูกนี้กิโลครับ
สองโลเจ็ด สี่ห้าเก้า
นี่เลยนะ
สองโลเจ็ดขีด
ของน้องนี่นะ
อ่ะ
ถ้าจะเอาแข็งแบบนั้นก็มีแข็งเยอะ เออ ได้อยู่
เลือกเลยครับผมรับทุกโครงการ โอ้ไม่ทัน
เก็บว่าเนาะ
เราไม่เป็นไร จับกินครับ
โลร้อยเจ็ดสิบบาทเลยครับ
ไม่ได้ข้ามวันเดี๋ยวคิดจอก
<laughs> อยู่บ้านเดียวกันยังคิดดอกอีก
ตังค์อยู่ในบัญชีเขาหมดเลยนะทุเรียนเนี่ย
อ๋อ
ไม่ได้อยู่ในบัญชีเราเลยนะ
ขายนี่คือไม่ได้ไม่ได้เงินใช่ไหมครับ
อย่างนี้ฮุบได้แล้วนี่
คนที่ได้เงินนี่คือคนนี้นะ
เราไม่ได้เงินเลยอ่ะ
มันไม่มีเรื่องมีแรงเลย
อ่า โอ้โห
แบบนี้ฮุบได้แล้วนี่
แสดงว่าปอกขายอย่างเดียวแต่ไม่ได้ตังค์
ไม่ได้เราคอยจดไว้ทุกวันวันนี้
ตังตังอยู่คนนี้นะ
อ๋อ
เป็นคน
เรื่องอะไรครับผม
รับสแกน
เราเป็นคนเก็บตังค์เก่ง
รับทุกโครงการถึงเงินสด
ครับ
เลือกเลยจะเลือกได้เลย
ยกเว้นเงินเสร็จ
โอ้ลูกนี้นะครับผม ห้าภูที่สวยเลยนะ
สวยเลยคนนี้กินประจำครับคนนี้กินประจำ
เงินเป็นโลร้อยเจ็ดสิบบาทเลยครับผม
คนนี้ก็กินประจำนะ
เพิ่งตัดมาเลยครับ
ลูกค้าประจำเลย
ครับ
ไม่กินร้านอื่นด้วยนะ นี่
มาที่ร้านนี้ร้านเดียวเลย
ร้านเดียวเลย
เปอร์เขามาขอถ่ายไง
อืมลูกค้าประจำเลยนะครับ ลูกนี้กี่โลนะลุงแมน สองโลเท่าไหร่พี่สองโลเจ็ดเหรอ
อะไรนะ รถเจ็ด
สองโลเจ็ดขีดนะฮะ
เลือกเลยครับ
มีคนคอมเมนต์มาอยากมาแต่มาไม่ได้นะ
บอกมาประมาณไม่ได้
บอกว่าช่วงนี้โควิดนะครับ
ครับปีหน้ายังมีครับบอกปีหน้า
ปีปีหน้ายังทันนะลุงแมนบอก
อ่าปีหน้ายังทัน
กินได้ทุกลูกแล้วครับผมสุก
เดี๋ยวปีหน้าจะบอกสัญจร ให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้กินไหม
พี่นาก็นี่จะขับรถไป
<laughs> เดี๋ยวปีหน้าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนการขายนะ
เออ เออขายสัญจรบอก
อาจจะมีขายสัญจรนะ ให้ เอฟ ซี ต่างจังหวัดได้กิน
นั่นแหละ
ของดีๆ
ร้อยเจ็ดสิบครับ ยังแค่แบบไหนครับ
ปีนี้ลุงแมนยังไม่มีส่งทางออนไลน์นะครับปีหน้าก็ไม่แน่นะฮะ
จิกแข็งก็มี
ถ้ามียังไงปีหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ทำทำไม่ทันครับบอก
โอ้ยตังตังค์
ทำไม่ทันนะครับปีนี้
ข้างหลังอะ
ครับ ติ๊กติ๊กของพี่
อ่านี่ครับผม
สแกนหน่อย อ๋อพร้อมเพย์เหรอ
ลูกค้าประจำนะครับ
โอเค
ครับเจอ
มาบ่อยเลยใช่ไหมครับพี่ <laughs> ประจำเลยนะ
ราคาอยู่ข้างถุงนะลุงแมนอะไรนะ
บรรยากาศนะครับผมขายดีมากเลยนะครับ
อยู่ข้างถุงให้ราคา
นี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมบรรยากาศที่ร้านนี้นะครับ
ไหนพี่ครับ
ลูกค้าประจำเยอะนะครับตอนนี้ ตามมาจาก YouTube ก็มีนะครับ ด้านโน้นก็จะเป็นตลาดนะครับร้านลุงแมนกับป้าอูจะอยู่ ข้างๆศาลพระภูมิตรงนี้นะครับ ช่วงนี้ตลาดนัดสะพานสี่ ช่วงเย็นๆจะแออัดหน่อยครับรถติดมากเลยนะฮะถนนยังทำไม่เสร็จนะครับ นะฮะ ด้านโน้นก็จะเป็นวัดสะพานสี่นะครับ ร้านป้าอูอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับร้านทุเรียนหมอนทองจันทบุรีร้านนี้นะครับผมร้าน ลุงแมนกับป้าอุ๊นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม